สวัสดีค่ะ KNCraZy นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Outlast กันต่อเลยดีกว่านะคะโอ้ยแม่งน่ากลัวชิบหายเลย ออกไปได้แล้วอ้วนฉันไม่อยู่ตรงนี้หรอก เดินไปซะ โอ้ยเสียว เราไล่เขาไปไกลๆก่อนดีกว่านะ รู้สึกจะน่ากลัว ไปยังวะ โอเค เฮียกลัววะ ทำไมกูกลัว แบบนะไม่มีอะไรให้เก็บใช่ไหม เอ้ย ไปกันเลยดีกว่า ว้าไม่มืดจุงเบย เอ้ยน่ากลัว วิ่งดีกว่า เดี๋ยวนะ นี่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อเราต้องลงไปข้างล่างเพราะว่า ไอ้คนนั้นมันมา เขามาปิดไฟตรงข้างล่างนี้นะครัช โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่ดูน่ากลัว saving ไปทางไหนวะ ไปเหอะ To space bar มืดมน เฮ้ย เสียงใครวะ มีใครไหมเนี่ย ที่กูกลัวนะอย่านะ อย่านะอย่ามานะฉันกลัวนะ เฮ้ยที่ในห้อง ที่ไหนวะเนี่ย เห็นไหม ถ้าเรากดตรงนี้มันคืออะไร ยังไง เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่า จะมีใครไหมเนี่ย อ๋อประตูล็อก ประตูล็อกอะ ไปทางไหนวะ นู้นอุ้ย โห หัวขาดอีกแล้ว อ๋อ รู้สึกว่าเราต้องกดตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปซ่อน The Crush มันต้องมาแน่เลยอะ มันมาแล้วแหละ ดูเสียงเดินดิ เฮ้ย มันมาแล้ว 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 เราต้องเงียบๆไว้ เงียบๆเงียบๆเงียบๆ อย่าเพิ่งทักสิ นั่นไงนั่นไง มันมาแล้ว เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ เสียว ไม่ใช่แล้ว ออกไปยังวะ เชี่ยเอ้ย ออกไปยังวะ ออกไปหรือยังเนี่ย ออกไปยังอะ ออก โอเค มันออกไปแล้ว มันให้ไปทำอะไรต่อวะ อ้าว No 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 กูวิ่งอ้อมโลกแล้วเนี่ย No อ๋อ No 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 อย่าทำอะไรฉันเลยไอ้ฉันเจ็บแล้วนะ กูหาทางกลับไม่เจอ อย่าทำอะไรฉันเลย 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 กูกลัวแล้ว กว่าจะวิ่งกลับมาได้ No โอ้ย มันเป็นการแบบวิ่งที่แบบกูไม่รู้ทางอะไรเลย แล้วจะวิ่งไปทางไหนอะไรเงี้ย โอ้ยเหนื่อยใจจริง ต้องเจอมันอีกแน่เลยอ่ะ โอ้ยกูเสียว โอ้ยนี่มันทางไหนวะเดี๋ยวนะเราต้องตรงมาแล้วทางหลังนี้ อย่านะ อย่าเพิ่งเจอนะ อย่านะอย่านะ แบตกำลังจะหมด โหลดแบตใหม่ก่อนก็ได้ เอ้ยนั่นไงมันไอ้สัส เฮ้ยมาลงไปลงกระโดดสิมึง โอ้ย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  โอ้ย จะบ้าตาย โอ้ย ทำไมมันผ่านยากงี้วะ ไม่ตายเธอโรบิว โอ้ย โอ้ย ไม่อยากจะไปแล้วล่ะ ทำไงดีอะ ต้องใช้จิตวิญญาณในการวิ่ง เราต้องรีบวิ่งไปฝั่งนู้นเห็นอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว มันมาอย่างนี้เราจะทำไง มาปะวะ แน่จริงมาเดะ แล้วมาอยู่มันไปอยู่ใน กรงตรงนู้นได้ไง เสียวเว้ยเฮ้ย สอง เราไปห้องนั้นแล้ว ห้องแม่งงงอ่ะ Turn the two gap to the main เราต้องไปเปิดอีกอันหนึ่งก่อนไม่งั้นเราเปิดตรงนี้ไม่ได้ อีกอ้าว ทำไมมันยืน action อยู่ตรงนั้น มันมองไม่เห็นเราเหรอ มึงมั่นใจมึงไม่เห็นกูอะมันเห็นแล้วล่ะ อย่าวัดอย่าคิวกูเลยกูกลัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า อย่าคิวกูเลยกูกลัวแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย จะบ้าตาย จะบ้าตาย ขวัญว่าเราต้องติดกันอยู่ตรงนี้แล้วแหละ โอ้ยมันต้องวิ่งไปทางไหนวะ อย่าได้กลัวเลยปะ มันแค่ขู่ให้เรากลัวเท่านั้นแหละ โหแบตเตอรี่ก็จะหมดเปล่าแล้วเนี่ย ทางไหนวะไม่เชื่อทางตัน โอ้ยเก็บแบตก่อน เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว หลบแป๊บ มาปะเนี่ย เฮ้ยแม่ง เสียว มาปะวะ ไม่น่าจะมา โอเค ห้องนี้ไปไหนอะ เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวนะ นี่มันก็ห้องเดิมที่เรามาใช่ไหม งงกับห้องแหละ โอ้ยแบตเตอรี่ก็หมดอีก ให้ตายเถอะโรบิลเนี่ย โอ้ยห้องก็มืดทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวนะมีศพคนนี่มันเป็นห้อง ธรรมดาเปล่าๆอ้ายเก็บแบตเตอรี่แป๊บ ไปห้องไหนวะ ไปห้องไหนอะ ห้องนี้เราเข้ามายัง ห้องนี้เราเข้ามายัง ห้องนี้ไม่มีอะไร มันอยู่ฝั่งโน้นอะ ห้องมันอยู่ฝั่งโน้นอะรู้สึกมันจะแวบๆอยู่ฝั่งโน้นอะ ใช่ไหมเราต้องไปฝั่งโน้นใช่ปะ เออตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ โอ้ยเสียวตูด โอ้ห้องนี้เราเข้ามาแล้วนี่หว่า เอ้ยไปเถอะช้า ช้าเดี๋ยวแบตหมดอีก อุ้ยแม่ อ้า เข้าไปสิลูก โอ้ยเฮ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 ้ย เสียวแวบ เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ย ทำไมมันได้แต่ทางหลบเนี่ย เฮ้ย ดูนะขนลุก เฮ้ย เราจะหลบยังไงได้แล้วเนี่ย เอ้ย ฉันงงกับทางอะ จะบอกว่างงมากเลยตอนนี้ อุ้ยแม่ อุ้ย อ้ายตายเถอะโรบิล เอ้ยเฮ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 ้ย มึงอย่ามาเยิ้มกูในนี้เลยนะ เฮ้ยสัตว์ประตูล็อกอีกอ้าตาย ทำไมต้องรังแกเราด้วย หลังจากที่เราตายมาแล้วก็ มาเล่นกันต่อในครัช อะไรเนี่ย เหมือนว่าฉันจะมาเกิด ที่แปลกๆอ๋อ โอเค จุดเซฟตรงนี้นี่เอง เราต้องไปเปิดตรงนั้นใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ไหม เพราะเราตายไป Nothing ไม่มีใครหรอก เฮ้ย อยู่ในห้องแล้วป่าวะ ไปเถอะ โอ้ย ไม่ใช่ control สิมึงกูจะให้มึงวิ่ง เปิด ตึงอ๋อกำ ตึง เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันมา มันเดินมาแล้วอ่ะ มันเดินมาแล้วอ่ะ มันเดินมาแล้ว เดินมาหรือเปล่าวะ เราต้องทำใจแข็งสู้กับมันนะเราอย่ากลัวมันเลยเราเจอมันแล้ว เราต้องไฟ แล้วจุดนี้เราต้องไฟแล้ว มันมาแล้วน่ะ มันมาแล้วใช่ไหมน่ะให้ตายสิโรบิล มันมาแล้วเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ มาแล้ว เราจะไม่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเราจะไม่ตายซ้ำสอง ที่นี่นะ สั่นสั่น มันเอาไปยังวะ ออกไปแล้วนั่นเลย แบตเตอรี่ เก็บแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงเหมือนมันเดินอยู่ใกล้ๆมากเลยอะ อ๋อมันขึ้นไปตรงโน้นละ รู้สึกเหมือนมันจะเห็นเราอีกรอบละ ใช่ไหม อ๋อเปล่า เขาไม่ยืนรู้ลาดราวอยู่ โอ้ยเสียวเสียวเสียว ถ่ายไว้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  โอ้ย มันเดินมาแล้วนี่หว่า มันเดินมาแล้วนี่หว่าอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องตามมา เฮ้ยสวยแล้วมึง สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว มันหลบตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย อ้า อ้าอย่าฆ่ากูเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าดิ เฮ้ยเฮียกูงงไปหมดแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มันมาแล้ว มันมาลงก็ข้างๆแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้ยเสียว โอ้ยเสียว ให้มันได้อย่างนี้สิ ฐานไฟฉาย ฐานไฟฉายตรงไหนฐานกล้องนั่นแหละ แบตเตอรี่ ยังอยู่ปะวะ ใช่มันอยู่ปะวะ วิ่งด้วยความเร็วแสงสูง ไม่ทำอะไรละตรงเนี้ยเนี่ย ยังกดไม่ได้เหรอวะ อ้าวเฮ้ย no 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 เฮ้ยเฮ้ยให้ตายเถอะ no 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 มันเห็นเราต่อหน้าอย่างงี้มันก็ต้องเปิดออกมาเอ้ยโอ้ยไม่เอานะ ไม่เอา ฉันยอมแล้วนะ เฮ้ยไปแล้ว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  เฮ้ย จะตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยเฮ้ยแม่งเสียว ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย เหนื่อย โอ้ย เราต้องไปเปิดตั้ง3อันหรือเปล่า มันยังไม่สำเร็จอะมันยังเปิดไฟไม่ได้ใช่ไหม เออนะมันยังต้องเปิดไฟอยู่ โอ้ยทำไมใช่ไม่สำเร็จโอ้ย ก็แค่เปิดไฟเองนะ อ่ะมันอยู่ตรงไหนวะ เช็ดมอน เฮ้ยเจอมันอีกแล้ว โอ้ยวิ่งละ โอ้ยแม่แม่ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดปะเนี่ย โอ้ยรอดปะเนี่ย โอ้ยไม่มีใครอยู่หรอก โอ้ย โอ้ยเสียว โอ้ยจะบ้าตาย โอ้ย ห้องนี้ไม่มีอะไรให้เราทำ ห้องนี้อะ เชี่ยแม่งน่ากลัวปิดแป๊บ มันไม่มีอะไรมีอ่างล้างหน้าแล้วก็ประตู มันเป็นห้องเชื่อมกันแน่นอนเออใช่ด้วย เป็นห้องเชื่อมกันอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แบตหมด ห้องนี้ห้องเตียง มีอะไรปะเนี่ย คำตอบคือมีฐานไฟ มีแบตเตอรี่แล้วก็ไม่มีอะไรให้เรากด ขวาซ้าย ประตูตรงนี้มันล็อก ห้องนี้คือห้องอะไรวะ เสียววะ มันอยู่ฝั่งโน้นน่ะ เราจะเปิดประตูอย่างนี้เข้าไปได้ไงอะ จะบอกว่าขวัญงงอะ ขวัญจำทางไม่ได้ แล้วฉันก็หลงทางเดี๋ยวนะลองเดินไปทางโน้นแบบ เฮ้ย ขอบคุณพระเจ้า ประตูแบบ นั่นไงทำไปใช้สเปเกอร์ขึ้น ซับสิลูก ฮะ ต้องได้อย่างนี้ดิ แม่งมาปะวะ หลบก่อนเพื่อความปลอดภัย มาแน่นอนอะ มันต้องมาณจุดเนี้ย เฮ้ย เสียว มาปะวะ คำตอบคือ ไม่เห็นมันมานะ โอ้ยแบตก็จะหมดอีกแล้ว อุ้ยแม่ ใครบอกมันไม่มา มันมาครัชผม วิ่งเหอะครัช ไอ้เชี่ยแล้วกูก็วิ่งมาเจอทางตัน ไม่มีห้องให้กูหลบด้วย โอ้ยแม่โจ้ เฮ้ยสั่น โอเค ฉันไม่อยากจะคุยกับเธอนะ ฉันไม่อยากจะคุยกับเธอเลยนะ่ะ ฉันไปแล้วดีกว่านะ ไอ้เชย มึงมาหมดเลยตอนนี้แบตเตอรี่มึงอย่าพึ่ง คุณอย่าเพิ่งมาหมดตอนนี้ดิ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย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 ให้ตายเถอะโอ้ย โอ้ย มันเหลือที่เดียวแล้วที่เราต้องไปกดใช่ไหม ถ้าเราเปิดตรงนั้นน่าจะถือว่าเราโอเคแล้วล่ะไป แบตเตอรี่ก็เหลืออยู่น้อยนึง เหลืออยู่น้อยนึง ไปกันเลยดีกว่า โอ้ย ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยกู เชี่ย แค่นี้แหละที่กูต้องการ ไอ้สัสเร็วๆก่อนที่จะเจอมัน ไปเร็ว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  โอเค เรารอดพ้นแล้ว โอ้ย กว่าจะรอดพ้นจากจุดนี้เนี่ยมันยากจริง โอเคนะคะเราก็ขอจบ Outlast ภาค2ไว้ก่อนแล้วกันนะคะปิดประตู ไม่ใช่ปิดประตูสิ ขอจบกับ Outlast ภาค2เอ้ย part ที่2กันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ part หน้าเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะคะบ๊ายบาย